ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ก็มีหลายๆองค์นะครับท่านที่จองไว้นะครับหลายๆองค์ท่านก็ พอดีว่าท่านไม่พร้อมก็ไม่ได้มาเอานะครับก็ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันใหม่นะครับ นี่ครับเริ่มจากองค์แรกนะครับองค์นี้จะเป็นพระลีลานะครับ นี่ลีลาอ่อนช้อยอย่างนี้นะครับเป็นลีลา ทางสุโขทัยนะครับลีลา อ่อนช้อยเนื้อผงนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงนะครับ นี่ สังเกตดูครับลีลาของหลวงพ่อกวยท่านถอดพิมพ์ได้อ่อนช้อยนะครับเนี่ย นี่องค์นี้ยังมองเห็นมีเมตตาเห็นจมูกนะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับ ลีลาเยื้องย่างนะครับ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับนี่ฮะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ องค์ต่อมานะครับ องค์นี้จะเป็นพระศิวลีเนื้อดินพระศิวลีพิมพ์ใบมะยมพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เนื้อดินนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นรอยนิ้วมือกดอย่างนี้นะครับ นี่องค์นี้จะเป็นธรรมชาตินะครับพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ พิมพ์ใบมะยมพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้พระร่วงหลังลางปืนนะครับนี่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับออกวัดดอยสุเทพนะครับ หลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกร่วมกับเกจิ หนึ่งร้อยแปดรูปนะครับเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับวัดดอยสุเทพ จะมีอยู่สองพิมพ์นะครับ นี่ พิมพ์นี้ก็จะเป็นนี่ฮะ ก็จะมีเจดีย์จมกับเจดีย์นูนนะครับตรงนี้นะครับองค์นี้จะเป็นเจดีย์จมนะครับ พระร่วงหลังลางปืนนะครับ นี่ ถือว่าองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเนี่ยเขาดูที่สะดือนะครับมีสะดือ ครึ่งเสี้ยวกับสะดือกลมนะครับนี่องค์นี้จะเป็นสะดือครึ่งเสี้ยวนะครับ เนี่ย นี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ นี่มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ องค์นี้ก็จะเป็น ขุนแผน นะครับอุ้มหงพายถือดาบอย่างนี้นะครับ หงแผนขี่หงพายอุ้มกุมารนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้นะครับนี่สังเกตดูหลังนะครับนี่หลังเรียบ ดูคราบความเก่านะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับ ดีทางเสน่ห์เมตตาโชคลาภนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็น พระสมเด็จฐานตารางนะครับนี่หูบายศรีนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ นี่หลังพระศิวลีอย่างนี้นะครับนี่ นี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ เรามาอีกองค์หนึ่งครับนี่เป็นรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายหลังตะวันหลวงพ่อกวยนะครับ นี่รูปถ่ายหลังตะวันนะครับด้านหลังจะปั๊มสิงอย่างนี้นะครับ นี่สวยงามนะครับเนี่ยปั๊มหมึกอย่างนี้นะครับดูความเก่านะครับเนี่ย นี่รูปถ่ายหลวงพ่อกวยถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลวงพ่อกวยได้ปลุกเสก ที่ตัวท่านเองท่านบอกเวลาถ่ายรูปออกมาเอาฟิล์มไปล้างเมื่อไหร่ก็ศักดิ์สิทธิ์เมื่อนั้นนะครับเนี่ย รูปถ่ายหลวงพ่อกวยถือว่าครบนะครับเป็นตัวแทนของท่านได้เลยนะครับนี่ฮะสวยงามนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้ก็มีคนจองนะครับก็ หลุดจองเหมือนกันนะครับองค์นี้นะครับนี่ฮะ นี่ พระสมเด็จแหวกม่านนะครับแหวกม่านลอยน้ำหรือแหวกม่านซุ้มประตูนะครับ เนื้อผงผสม เนื้อดินผสมผงนะครับเนี่ยสวยงามนะครับนี่เป็นพิมพ์สมาธินะครับเนี่ย สวยงามนะครับนี่ฮะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับแหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับ นี่แล้วก็สิงห์นะครับสิงห์คอยาวหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งเนื้อตะกั่วนะครับนี่ฮะ อำนาจวาสนาบารมีนะครับนี่ฮะการปกครองนะครับสิงห์นะครับนี่สังเกตดูรอยตะเข็บนะครับนี่ เก่าได้อายุนะครับสิงห์ปีสองหนึ่งหลวงพ่อกวยนะครับสิงห์คอยาวนะครับ ต่อมานะครับนี่ องค์นี้จะเป็น นี่เนื้อทองเหลืองนะครับพระสังฆจายเนื้อทองเหลืองหลวงพ่อกวยนะครับ นี่มีกิ่งด้วยนะครับองค์นี้จะมีกิ่งนะครับนี่ นี่สังเกตดูนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับหลังแอนแอนอย่างนี้นะครับ พุงพุ้ยอย่างนี้เลยนะครับ มือแตะที่พุงอย่างนี้นะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับ นี่องค์หนึ่งแต่องค์นี้ไม่มีกิ่งนะครับองค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับพระสังฆจาย นี่สังเกตดูนะครับ อุดมสมบูรณ์เมตตาค้าขายนะครับ นี่ท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับสอบถามกันได้นะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สอง สี่นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก สามนะครับ และฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ